สวัสดีครับอยู่กับผมทีม และในคลิปนี้เราก็มาอีกครั้งกับเรื่องเคลวาเทสอสูรจอมราชัน ในคลิปที่แล้วนั้นเราได้พูดถึงตัวตนของเหล่าจอมราชันอสูรทั้งสี่ทิศกันไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลอื่นๆในเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรต่างๆ และเหล่า สิบสาม วีรชนนะครับ เฉพาะที่มีการเปิดเผยมาแล้วในปัจจุบัน อย่างที่เรารู้กันดีว่าพื้นที่ที่มนุษย์อาศัยอยู่ในปัจจุบันนั้น เป็นเพียงแค่พื้นที่เล็กๆของโลกทั้งใบ ซึ่งถูกเรียกว่าทวีปเอสเทีย ในทวีปเอสเทียนั้นก็แบ่งออกเป็นอาณาจักรต่างๆ ไปตามแต่ละทิศของแผนที่ และที่มีการเปิดเผยตอนนี้มีทั้งหมด หก อาณาจักรด้วยกัน หนึ่ง อาณาจักรไฮเดน ตั้งอยู่ในทางทิศใต้ของทวีปเอสเทีย มีเมืองหลวงที่มีชื่อว่าไฮดราส ก่อนที่จะถูกเคลวาเทสบุกทำลายเมือง เมืองนั้นปกครองโดยราชาไฮเดเลียสที่ห้า และราชินีโทอารา ไฮเดนนั้นเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน นอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่ผลิตอาวุธในปริมาณมาก โดยเฉพาะอาวุธของเหล่าผู้กล้า จนกองทัพของไฮเดนนั้นมีความก้าวหน้ามากกว่าประเทศอื่นๆ เพราะว่าผูกขาดแร่ที่ทำอาวุธที่ว่ากันว่าตัดได้ทุกสิ่ง แต่กระนั้นก็โดนหนึ่งในจอมราชันอสูรอย่างเคลวาเทสทำลายเมืองไปได้อย่างง่ายดาย อาณาจักรโบเรสที่นำทัพโดยโดเรลจึงใช้จังหวะที่เคลวาเทสทำลายอาณาจักรไฮเดน ซึ่งเป็นช่วงที่ไฮเดนกำลังอ่อนแอ บุกเข้าเมืองหลวงไฮดราสเพื่อยึดคัมภีร์โทอาตามคำสั่งของราชันอสูรวอร์ดีน แต่ไฮเดนเนี่ยก็ได้จับมือกับอาณาจักรเอสลิน ซึ่งก็มีสงครามกับอาณาจักรโบเรสเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เข้ามาช่วยเหลือในศึกครั้งนี้ และเรื่องทั้งหมดของอาณาจักรไฮเดนก็จบลงที่ผู้กล้าอาลิเซีย ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นทาสโลหิตอสูรของเคลวาเทส สามารถทำลายดาบผู้กล้าที่โดเรลถือได้สำเร็จ เมื่อวอร์ดีนที่เป็นนายแห่งโลหิตอสูรของโดเรลเห็นดังนั้นเนี่ยก็ฆ่าโดเรลทิ้งนะครับ เพราะว่าหมดประโยชน์แล้ว อลิเซียเนี่ยก็เลยแก้แค้นให้พ่อของเธอได้สำเร็จ และอาณาจักรไฮเดนเนี่ยก็สถาปนาเมืองหลวงขึ้นมาใหม่ จากการขึ้นครองราชย์ของราชาไฮเดเลียสที่หก หรือว่าลูน่านั่นเอง แต่เนื่องจากยังเป็นแค่เด็กไม่กี่ขวบนะครับ ราชินีโทอาราผู้เป็นแม่จึงรับหน้าที่ดูแลประเทศไปก่อน สอง อาณาจักรเอสลิน ตั้งอยู่ในทางทิศเหนือของทวีปเอสเทีย ปกครองโดยราชายูเรลเอสเรล ข้อมูลนั้นมีไม่มากนัก เท่าที่เปิดเผยมาแล้วก็คืออาณาจักรเอสลินเนี่ยทำสงครามกับโบเรสมาสักพักแล้ว แต่อาณาจักรเอสลินนั้นเป็นรองในเรื่องของเวทมนต์ก็เลยเสียเปรียบมาโดยตลอด แต่บังเอิญเนี่ยในช่วงที่ไฮเดนนั้นอ่อนแอ จากการที่ราชาถูกสังหารและเมืองหลวงถูกทำลาย เอสลินเนี่ยจึงใช้โอกาสเนี้ยเข้าช่วยเหลือไฮเดนเพื่อเป็นการช่วยในกันในการรับมืออาณาจักรโบเรส เพราะว่ากองทัพของโดเรสที่นำโดยโดเรลเนี่ยมุ่งหวังเข้ายึดคัมภีร์โทอาในอาณาจักรไฮเดนอยู่พอดีนะครับ ทั้งสองอาณาจักรก็เลยมีศัตรูเนี่ยเป็นอาณาจักรเดียวกันก็คืออาณาจักรโบเรสนั่นเอง สาม อาณาจักรโบเรส ตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปเอสเทีย ปกครองโดยราชาเบสวอต อาณาจักรโบเรสนั้นไม่ถูกกับอาณาจักรเอสลินมาตั้งแต่สถาปนา เนื่องจากอาณาจักรทั้งสองอยู่ติดกัน โดยได้แบ่งพื้นที่ราบที่หาได้ยากของทวีปเอสเทีย ซึ่งถูกเรียกว่าที่ราบแห่งรุ่งอรุณ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้นะครับ ทั้งสองอาณาจักรจึงไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ และก็มีสงครามกันมาโดยตลอดนั่นเอง สี่ อาณาจักรออก นอกจากข้อมูลที่ว่าตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออก เอ้ย ทิศตะวันตกของทวีปเอสเทีย และบูชาจอมราชันอสูรซาฟเทียแห่งม่านหมอก เป็นดั่งเทพเจ้าของพวกเขา ก็ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอื่นเลยนะครับ ซาฟเทียเนี่ยได้เรียกพวกเขาว่าชาวออร์ก แต่ตรงเนี้ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเผ่าพันธุ์ออร์กจริงๆ หรือเป็นแค่ชื่ออาณาจักร ถ้าดูจากรูปร่างที่เปิดเผยออกมา ก็คงเอียงไปทางออร์กจริงๆนั่นแหละนะครับ ชาวออร์กก็มีร่างกายคล้ายมนุษย์ แต่มีเขาเล็กๆงอกออกมาทั้งหนึ่งข้างและสองข้างต่างกันไป คล้ายกับเคลน ร่างมนุษย์ที่เคลวาเทสปลอมตัวนะครับ การที่มีเขางอกออกมา ผู้คนเนี่ยจึงไม่ได้สงสัยว่าเป็นสัตว์อสูรแต่อย่างใด แต่คงคิดว่าเป็นคนจากอาณาจักรออร์ก ห้า อาณาจักรซาลาดา ตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกของทวีปเอสเทีย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดชายแถบทะเล รูปร่างลักษณะของพวกเขาเนี่ยก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป แต่น่าจะมีความชำนาญในการว่ายน้ำ หรือสามารถหายใจใต้น้ำได้นาน ฝั่งชายแดนตะวันออกเอง ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในการปกครองของจอมราชันอสูรลาสเวล ถ้าให้ผมเดาก็คงเป็นประเภทมังกร เช่นพวกลีเวียธานนะครับ หรือไม่ก็คราเคน แต่จากลักษณะเงาข้อมูลตามวิกิหรือเรดดิตต่างๆนั้นเอียงไปทางคราเคนมากกว่านะครับ หก อาณาจักรเบน ตั้งอยู่ระหว่างทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอสเทีย ข้อมูลเดียวที่เรารู้เกี่ยวกับอาณาจักรเบนก็คือ เขามีลักษณะเหมือนกับคนเถื่อน อย่างที่เรารู้กันว่ากลุ่มผู้กล้าที่ถูกส่งไปปราบเคลวาเทสนั้นมีทั้งหมด สิบสาม คน แต่ที่มีการเปิดเผยชื่อออกมามีแค่ เจ็ด คนเท่านั้น นั่นก็คือ คาร์ด โฮคัส มิลโล มูด มินาร์ก สตีฟาน และอลิเซีย ข้อมูลก็มีไม่มากจริงๆนะครับ เพราะว่าโผล่มาก็โดนเคลวาเทสฆ่าตายทั้ง สิบสาม คนเลย จะมีก็แต่อลิเซียคนเดียวที่ถูกชุบชีวิตด้วยโลหิตอสูรมาเป็นทาสของเคลวาเทส ตามข้อมูลที่มีการเปิดเผย อลิเซียเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวในกลุ่มผู้กล้าทั้ง สิบสาม คนที่สามารถโจมตีเคลวาเทสโดน แม้จะสร้างเพียงรอยขีดข่วนเล็กๆที่เขาของเคลวาเทสก็ตาม อาจพูดได้ว่าเธอแข็งแกร่งและมีไหวพริบมากที่สุดในกลุ่มผู้กล้านะครับ เพราะนอกจากจะโจมตีเคลวาเทสโดนแล้ว เธอยังเป็นคนแรกในกลุ่มที่สังเกตเห็นว่าเคลวาเทสนั้นสามารถโจมตีผ่านเงาได้ ส่วนความสามารถเพิ่มเติมหลังจากที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาจากโลหิตอสูรของเคลวาเทสคือความเป็นอมตะ หากเคลวาเทสต้องการเธอจะไม่มีวันตาย แต่ความเจ็บปวดทั้งหมดที่ได้รับยังคงเหมือนเดิม เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเคลวาเทสอสูรจอมราชันนะครับ ในเนื้อหาเกี่ยวกับ หก อาณาจักรในทวีปเอสเทียนะครับ แล้วก็ สิบสาม วีรชนที่ถูกส่งไปปราบเคลวาเทสนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ผมขอพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉากที่ผมชอบในเรื่องแล้วกันนะครับ ใครจะฟังต่อก็ยินดีนะครับ หรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้นะครับผม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ โอเค ในฉากแรกที่ผมชอบนะครับ ก็ เป็นฉากของพ่อของอลิเซียนะครับ ที่มีชื่อว่ามาโก อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่า มาโก้เนี่ยเป็นนักดาบที่เก่งมากนะครับ สามารถดวลชนะกับโดเรลได้นะครับ แล้วก็ได้รับดาบที่ราชาไฮเดนเนี่ยตีมาถึงหกปี ราชาไฮเดนบอกว่าดาบเล่มเนี่ยถ้ามันฆ่าอสูรตัวไหนตัวแรกเนี่ยมันจะดูดซับพลังนะครับ มาโก้ก็มั่นใจจัดเอามังกรเลยครับโดเรลครับลูกพี่ไปเลยครับซัดมังกร แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนจะไปสู้มังกรเนี่ย เขาทั้งสองเนี่ยเดินชนกับกลุ่มนักเวทนะครับ เหมือนคนที่ชนเนี่ยเป็นโดเรล แล้วก็กลุ่มนักเวทนั้นเนี่ยก็เหมือนอวยพรให้ทั้งคู่ในโชคดีในสิ่งที่ทำแล้วก็สั่นกระดิ่งแม่แม่งดูโคตรมีพิรุธเลยจริงไหม แต่ก็ช่างมันก่อนแล้วกันนะครับ ไปถึงมาโก้เนี่ยก็สูสีนะครับมังกรมันก็ตึงพอมือนะครับ มันค่อนข้างทรงพลังพอสมควรน่ะ แต่ว่ามาโก้เนี่ยก็มีโอกาสชนะเหนือกว่านะครับ ชาร์จท่าไม้ตายวิ่งมาอย่างดีนะครับ ชาร์จมากิโลเมตรกว่า สะดุดหินใต้หิมะ ไม่เชิงสะดุดลื่น วิ่งลื่นหินเสียจังหวะนิดนึง มังกรใช้โอกาสนั้นตัดขาเลย ตัดขามาโก้นะครับ แม่งเอ้ยผู้กล้ามาอย่างดีวิ่งมาโคตรเท่เบื่อมาสะดุดหิน แล้วก็โดนมังกรตัดขา ก็คือถ้าไม่มีหินก้อนนั้นเนี่ย มังกรน่าจะตายตั้งแต่มาโก้ชาร์จมาแล้วนะ เหมือนไอ้หินป่าผู้กล้านะครับ ไม่ใช่มังกรป่าผู้กล้า ก็กลายเป็นว่ามาโก้เนี่ยก็เสียขาไปแล้วก็เป็นโดเรลนะครับ ที่ไปฆ่ามังกรให้แทน นะครับ ก่อนที่จะถูกฆ่าตายโดยวอร์ดีนอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าการที่มาโก้เนี่ยซวยเนี่ยซวยเพราะ ซวยด้วยตัวเองวิ่งสะดุดหินเองหรือว่าซวยเพราะไอ้กลุ่มเวทมนต์ก่อนหน้านั้นน่ะที่มันอวยพรให้โชคดีนะครับแม่งอวยพรให้โชคร้ายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในฉากที่ผมชอบนะครับไม่ได้ชอบอะไรชอบมาโก้สะดุดหินนี่แหละแม่งมีมดี